ค่ะวันนี้แม่ไหมก็พามาดูต้นพริกที่ปลูกในกระถางนะคะ ว้าว ตอนนี้กำลังติดดอกออกผลแล้วค่ะ ก็เริ่มจะเป็นดอกแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาบำรุงกันนะคะ ในตอนนี้ เพื่อไม่ให้ดอกเขาหลุดร่วง ให้ต้นเขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใบเขาเนี่ยก็จะได้เขียวงามเลยนะคะ แต่กว่าที่แม่ไหมจะบำรุงให้ใบเขาเขียวได้นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เห็นดอกแล้วค่ะ ชื่นใจมากๆเลยนะคะ อีกหน่อยก็จะติดผลแล้วนะคะ
ปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานภายในครัวเรือน พื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้นะคะ
วันนี้แม่ไหมก็มีสูตรง่ายๆ ในการบำรุงต้นพริกพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูสูตรง่ายๆกันเลยค่ะ แม่ไหมก็จะใช้น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ ในถังนี้แล้วก็น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวหุงข้าวก็อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย มีวิตามินต่างๆ มากมาย แล้วก็กาแฟ3 in 1ค่ะ ใครไม่มีนะคะ จะใช้กาแฟดำก็ได้ แล้วก็สปอนเซอร์ค่ะ สามารถบำรุงพืชได้นะคะ มีสารอาหารที่พืชต้องการค่ะ แม่ไหมก็จะใส่สปอนเซอร์1ฝาค่ะ จากนั้นแม่ไหมก็จะใส่กาแฟนะคะ ครึ่งซองค่ะ ในกาแฟเนี่ยก็จะมีรสชาติที่ขมนะคะ มดหนอนแมลงต่างๆ พอได้กัดกินแล้วเขาก็จะไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสขม นี่แหละค่ะ เราก็ใช้ของนะคะ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานำมาบำรุงต้นไม้พืชผักที่เราปลูกนะคะ เพียงเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็สามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตสวยงามขึ้นมาได้ เราก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่กวนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว แม่ไหมก็จะเอาลงในน้ำเปล่าที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เป็นน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ 5 ลิตรนะคะ ผสมลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปราดรดนะคะ ที่ต้นพริก พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับของเรากันได้เลยนะคะ สูตรนี้แม่ไหมจะใช้สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ในการบำรุงนี่แหละค่ะ จะราดรดลงดินแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ใช้กระบวยตักแบบนี้หรือว่าใครจะใส่บัวก็ได้นะคะ วิธีการบำรุงพืชแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ปลูกพืชไม่เยอะนะคะ ปลูกใส่กระถางภายในรั้วบ้านแบบนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะการปลูกพืชในถุงในกระถางแบบนี้นะคะ สารอาหารของเขาจะหมดเร็วมากๆ แล้วเพราะว่าเขาจะมีแบบจำนวนจำกัดนะคะ เราจะต้องบำรุงให้เขาบ่อยๆค่ะ เพื่อให้เขามีสารอาหารนะคะ ได้ไปเลี้ยงลำต้นทำให้ต้นพืชนะคะ เจริญเติบโตเขียวงามนะคะ ลองทำดูค่ะ สูตรง่ายๆแบบนี้นะคะ ที่มีอยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็เป็นสูตรที่ประหยัดราคาไม่แพงนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของแม่ไหม สวัสดีค่ะ